15 ตุลาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้ 15 นาฬิกา 37 นาทีครับ มาดูผลจากการที่เราให้น้ำทุเรียนต้นเหล่านี้นะครับ ในช่วงที่หมดฤดูฝนย่างเข้าสู่ต้นฤดูหนาวนั้น ลักษณะของการให้น้ำนั้นเราให้แบบไหนนะครับ นี่ครับสำหรับต้นนี้เราให้น้ำทุกวันเลยนะครับ หลังจากวันที่ 3 ตุลาคมเป็นต้นมานั้น เป็นเพราะว่าฝนเขาหมดไปแล้วนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬ ดังนั้นการหมดฤดูฝนแบบกระทันหันเนี่ยถ้าหากว่าเราเข้าใจระบบรากแล้วก็เข้าใจขั้นตอนของกระบวนการทำงาน ของใบและรากและต้นแล้ว เราก็จะให้น้ำอย่างสม่ำเสมอสำหรับต้นนี้นะครับ เราทำการให้น้ำทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าก็ได้หรือตอนเย็นก็ได้ ทีนี้กรณีที่เราให้น้ำใน หลังจากฤดูฝนหมดไปนั้น เราให้น้ำทุกวันผ่านมาจนถึงวันนี้วันที่ 15เนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างไรครับ เรามาสังเกตลักษณะของใบครับนี่ครับใบเขาก็จะเปล่งปลั่งแม้ว่าขณะนี้ 15 นาฬิกา 37 นาทีนะครับ การที่ใบของเขาเปล่งปลั่งลักษณะอย่างนี้คำตอบมันก็คือว่าน้ำข้างล่างพอคำว่าน้ำพอก็คือลักษณะของดินจะ มีความชุ่มนะครับ แล้วก็หมาดๆในช่วงเวลา 15 นาฬิกาขณะนี้ยังอยู่ในลักษณะดินชุ่มหมาดๆลักษณะอย่างนี้แหละครับเป็นลักษณะที่รากทุเรียนเขาต้องการนะครับ คือถ้าแห้งเกินไปนี่ใบเขาจะเฉา และถ้าหากว่าน้ำมากเกินไปใบเขาก็จะเหี่ยวเนื่องจากว่าน้ำท่วมราก แต่ในทางตรงข้ามนะครับ ต้นนี้ดูลักษณะใบยังคงเปล่งปลั่งในขณะ 15 นาฬิกานั้น มันก็พอที่จะเป็นคำตอบให้เราได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นนี้นะครับ อยู่ในภาวะที่กำลังแตกยอดอ่อนออกมาแบบนี้ เป็นภาวะที่ต้องการน้ำเป็นภาวะที่ต้องการอาหารอย่างเพียงพอ เมื่อเรารู้ขั้นตอนระบบกระบวนการอย่างนี้แล้ว เราอย่าขาดน้ำนะครับ การให้น้ำในช่วงนี้สามารถให้ได้ทุกวันเลย เหมือนต้นนี้นะครับที่เราให้ทุกวัน บางวันเราก็ให้เช้า บางวันเราก็ให้ตอนเย็น สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าน้ำของเราไม่เพียงพอนะครับ จะต้องเฉลี่ยให้กับต้นอื่นๆก่อน ต้นไหนมีความจำเป็นก่อนเราก็ให้ก่อน ต้นไหนที่พอที่จะรอไปให้ตอนเย็น เราก็ให้ตอนเย็น เราจะทำอย่างนี้ถือปฏิบัติอย่างนี้ไปเรื่อยๆในช่วงของการเข้าสู่ระยะฤดูหนาวและแล้งต่อไปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการไว้หญ้าคลุมดินก็ถือ